คนเรามีตังค์นะครับ ก็สามารถที่จะเคลียร์อะไรได้ทุกอย่างนี่นะ
เดี๋ยว
ก็เลยเอาซากหมูหมูหันมา
เอาตะไคร้เยอะดีกว่า
ตัวเบลเลอร์เลยครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ ไอ้น้องพึ่งแล้วก็คุณดงนะครับ
เรียกเอาถังไอ้ไอ้กระป๋องกระป๋องที่ซักผ้ามาด้วย
นะ
มาใส่ตะไคร้
ดูนะครับ หั่นเนื้อนะครับ และเนื้อมา
อ่ากับเอาถังใส่ลูก
เพื่อทำผัดเผ็ดหรือกับข้าวครับหลายอย่างนะครับโอ้โหนะครับนี่ครับลุงเปียกก็ช่วยเหลือครับพอโดนได้ติปไปสองสามร้อยครับโอ้โหก็ไวเลยครับวันนี้โอ้โห
บอกเลย เดี๋ยวเที่ยงคืนแล้ว
ครับวันนี้เที่ยงคืนแล้วครับเออบอกเวลานะครับ ก็แม่นอนหัวค่ำครับก็เลยมีเวลาครับ ไม่ได้ทรมานครอบครัวนะครับ แต่เราแค่เรามีเงินครับเพื่อน
เห็นปืนมาแล้วเลยเป็นห่วงลูกเอ๊ะมันอะไรมามากันยังวะ
ๆเรามีเงินครับเพื่อนๆก็ไม่ว่าอะไรนะครับ
เนี่ยถามไอ้พึ่งก็เห็นเปิดไฟอยู่
แม่มันมี
ก็คือแค่มีเงินใช่ไหมเนี่ย
อืม
ไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรยากแค่แม่
อืม
เออโอ้โหย
แม่มันมีหัวอะอันเนี้ย
นะ
โหดจัด
หัวมัน
ศีรษะ
เพื่อนๆนะครับโอ้โหย
อะแม่ไม่เอาออก
ศีรษะ
ใช้บริการครับโอ้โหย
แล้วนี่ดูอะไรนี่
ไม่ดูอะไรอ่ะ
อืม
คืออะไร
หนีหู
โอ้ยหนังหมูครับโอ้โหย
ไม่ใช่ศีรษะศีรษะ
พี่จะ
อืม
โหดจัดครับโหดมากโอ
ศีรษะ เย็บ้ไม้ช้าช้าจังวะ
ย มาแล้วเปียกมาแล้วใจเย็นใจเย็น
เอากระป๋องอ่ะ เอาไม่ใช่ค่ะอีกอย่างนึง
มันเปียก
เอ๊ะไม่เป็นไร
เออเปียกเออไม่เป็นไร
กระป๋องกระป๋องอะกระป๋องสีอะเอามาใส่ตะไคร้
เออโหยครับนี่ถ้าไม่ใช่แบบว่าระดับสุดยอดก็ทำไม่ได้ครับ นี่คือมืออาชีพครับโอ้โห
อืมตะไคร้เยอะมากอะ
เพื่อนๆลองถ่ายอีหมูให้เพื่อนๆดูครับ
เออ กระป๋องมาแล้ว
เอามาครับเขาเรียกว่าเอามาสร้างความลำบากให้ครอบครัวนะครับ แต่ก็
ไม่ลำบากหรอกครับ
ครอบครัวชอบไหม
เป็นอาหารของเราชอบครับชอบเป็นอาหาร
เออ ไอ้ก็ชอบเลยอ่ะไอ้เฮียนี่พูดจาดีเอ้ยแบบนึงนะเดี๋ยวเอาตังค์ให้อีกร้อยไงโอเคเฮียพูดจาดีหายเลย
เป็นอาหาร
เอ
ไม่ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ อีกร้อยเงี้ย
ดีแล้ว
โอ้ลุงเปียกบริการดีมากเลยลุงเปียกเอาอีกร้อยหนึ่งอ่ะลุงเปียกร้อยหนึ่งเอาไป
คุณหมอคุณหมอ
เออพูดมา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตัดไอ้ต้นจะอมให้หน่อยนะมันสูงแล้วสองวันแล้ว
เออเออเออ
ตัดรากมันเลยนะ
เคยชอบเลย
ที่รักก็นั่งอยู่นี่เลยดิ
เผาให้มันแห้งแล้วก็เผาเลย
กระดาษ
เออ นั่งอยู่นี่เลย
นั่งใหม่อ่ะ
นั่งดูไง
นั่งดูกระดาษเออ
เดี๋ยว
นั่งดู เออดีดีแหละ นั่งดูดี
อืม
อืม
โคตรดีเลย
มันจะได้อบอุ่นไงไม่อ้างว้างวาเว
นี่ เออกระดาษกระดาษกระดาษโอเค
ไม่งั้นเรามันจะว้าเหว
อืม
ไม่อบอุ่น มีลูก
เฮ้ยมีกระดูกอ่อนมันด้วยเนี่ย
มีลูกดีก็งี้แหละ
กระดูกเคยดูเอาไว้ต้มอะไรก็ได้มั้งนะ
เฮ้ยตะไคร้
เป๊กก็นั่ง
บอกให้ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนสิไอ้แม่บอกไอ้มันร้อนมันย่อย
เป็นกำลังใจให้ครับ SAX Family ครับ คลิปนี้ครับ อ๋อไม่ต้องถามถึงหยกหยกอยู่ไหนอ๋อไม่ต้องถามครับ วันนี้หยกอยู่บ้านครับ เดี๋ยวก็กลับมานะวันนี้มีเพื่อนคนเดียวพอโอเคไหมโอเค ทุกคนก็บอกว่าเพื่อนน่ารักนี่ให้หันมายิ้มให้เพื่อนๆหน่อยหันมายิ้มไหมหันขวามาหนึ่งสองเอ
เอามาเอาดูมาให้
ยิ้มเก่งเอาไปหนึ่งร้อยเดี๋ยวก่อนหยิบตังค์ให้ก่อนนะ
ต้องธรรมดากินเปียก
อืมอ่าหนึ่งนี่นะตังค์เนี่ย
เอ้ยนะมือเปื้อน
เอาไปหนึ่งร้อยบาท
เออให้
อ่ะ
มือ
คนนั้น
ครับ
เปื้อน
มันเถอะ
ครับปึกตังตังค์สะอาดตังค์สะอาดอ่า
อย่า ไม่ เมื่อกี้เธอก็
ไอ้
อย่า
คาบมันสกปรกจากเธอนั่นแหละ
อ่าถึงไม่เอาแม่จับเอาไหม
แม่ภูมิใจไม่รู้ก็ไพ่สวย
เออแล้วแล้วแล้วลูกชายรวยป่ะ
ชายก็ลงไป
<laughs> พิชาดีเอาไปหนึ่งร้อยดีนะเออโคตรฉลาดเลยอ่ะ
เช้าเยอะครับ
ได้เท่าไหร่แล้ว พรุ่งนี้เช้าอยู่ตามคุณหมอก็สั่งแล้วอะ
เออไอ้โจถึงบ้านแล้วไลน์มาแล้วเฮียมึงขับรถหรือว่ามึงบินไว้ฮะ
เร็วเกิน
แม่ซี่โครงใส่ไปในนี้เลย
โตมา อันนู้นลูกก็กลับไปแล้ว
เดี๋ยวว่าแล่เอา
อืมอืมแค่นี้นะ SAX Family แล้วก่อนบังกาแบ
แล้วไป น้ำ
โอ้ย
พอแล้วก็เล่นเออ
อุ้ยโหดเลย
กินแต่ซีฟู้ดนะ
แล้วตุกหรือเปล่าไอ้ลงกินตุกหรือเปล่า
มีน้ำจิ้มแบบมีสุก
เลิก
น้ำจิ้มมีป่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
ไงมีทำเองลืมเอามา
ฮะ
แล้วกูไม่กิน
เออ
กูไม่เอา
อืม
นี่ค่ะ
เรา.